คือไม่ไหว้กันหน่อยเหรอคะ
สวัสดีจ้ะ
ดีค่ะ คือหนูจะมาสมัครงานนะคะพี่
ใช่ก็อยากจะทำงานจ้ะ
ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อแตงโมจ้ะ
อ่ะมา
ชื่อจักรภพครับ จักรภพส่งแสงอ่ะ
ชื่อไหม แล้วน้องล่ะคะ
เยลกระดับโตะค่ะ
น้องเป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
คือจริงๆเราเรื่องมันยาวนิดนึงพี่จะฟังจริงเหรอคะ
งั้นข้ามไปเลยเนาะ โอเคค่ะน้องอยากมาตำแหน่งอะไรบ้างคะสมัครตำแหน่งอะไรบ้างคะ
ที่จริงวางไว้ว่าเป็น CEO จ้ะ อยากเป็น CEO
คือตำแหน่งพี่
ใช่
น้องมีดีอะไรได้เท่าพี่บ้างคะ
ที่จริงมีหลายอย่าง <laughs> แต่ว่ายังไม่อยากบอกเพราะว่ารู้สึกว่าคือของดีมันต้องไม่ต้องพูดเยอะ
โอเคงั้นน้องไม่ต้องพูดนะน้องล่ะคะน้อง
คือพูดจริงๆนะคะหนูอยากเป็นแม่บ้านที่นี่
ทำไมอะคะ
เห็นเขาว่าสวัสดิการที่นี่เขาดีค่ะ
เดี๋ยวไว้พี่จะเก็บไว้พิจารณานะคะ
ไม่ค่ะต้องวันนี้
คือจริงๆสามารถที่จะ
พี่คะ หนูอุตส่าห์ข้ามน้ำเข้าทะเลมาพี่ต้องรับหนูวันนี้เท่านั้นค่ะ
ใช่
หมายถึงว่าเอาไว้ก่อนคือไม่รับค่ะ
คือวันนี้มาเอาคำตอบแค่ว่ารับเท่านั้นจ้ะ
<laughs> มีตำแหน่งอื่นให้ทำอะค่ะ
เอาตำแหน่งอะไรจ๊ะ
รปภอะ
คือหนูอยากเป็นแม่บ้านพี่
นี่แม่บ้านผ่านค่ะแต่ว่า CEO ไม่ได้นะคะลุก
คือพี่ได้ปะ
เฮ้ยรับไม่เถอะบริษัทนี้เขาเงินดี
ตะบองเธอต้องไม่ถือตะบองนะเธอจะถือเหรอ
เออ อันนี้เป็นอะไร เออเป็นแฟนเรา
พรุ่งนี้เริ่มงานได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆไต่เต้าขึ้นไป โอเค
เดี๋ยวเราอะวางยาพิษของ CEO ใส่แว่นแล้วแม่ผมทองอะไปวางยาอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเธอไปล็อกคออีแม่ผมทองนะคะ
CEO ได้ ได้จัดไป
เขา
จัดการเลยนะจ๊ะ
เขาคงไม่รู้ว่าเราได้ยินอะ
เคยเหรอจริง
ใช่เดี๋ยวเราเป็นคนขโมยสูตรเธอขโมยแว่นค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะคือคิวคนอื่นแล้วค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอน
เชิญค่ะ